สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะพอดีว่าครูฮ้วงเพิ่งออกกำลังกายนะคะก็เลยแวะมาให้กำลังใจกันก่อนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่คะแนน SAT แต่ละคนเนี่ยนะคะก็เริ่มออกแล้วนะคะแน่นอนค่ะว่าการสอบเนี่ยมันก็มีสมหวังกับไม่สมหวังนะคะแต่ว่านักเรียนเนี่ยยังมีคิวที่จะสอบอีกในเดือน August แล้วก็ December แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะในการสอบรอบนี้ปีนี้ถือว่าเป็นรอบนัดสำคัญที่สุดเลยอะค่ะในรอบสิบปีที่ผ่านมาเพราะว่าข้อสอบ SAT เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแนวนะคะในปีหน้าเนี่ยจะไม่ใช่แนวของปีนี้ละสำหรับนักเรียนที่ตอนนี้นะคะอยู่ม สี่ ม ห้า ม หก ครูใช้คำว่าม สี่ ม ห้า ม หก เลยนะคะนักเรียนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันที่จะสอบ SAT ในเดือน August แล้วก็ December ให้ผ่านเพียงแต่ December เนี่ยก็ระวังเรื่อง curve นิดนึงนะคะ curve อาจจะสูงนิดนึงซึ่ง timing ที่เหมาะสมที่สุดที่จะสอบ SAT เนี่ยนะคะก็คือ August เนี่ยแหละค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะนักเรียนเนี่ยมีเวลาที่จะเตรียมตัวเพื่อความสำเร็จนะคะเพราะว่าถ้าเป็นปีหน้าเนี่ยนะคะข้อสอบก็ต้องเริ่มใหม่นะคะจับทิศจับทางใหม่กันอีกนะคะคะแนนก็อาจจะไม่สูงเท่ากับเด็กที่สอบปีนี้เพราะฉะนั้นเด็กที่สอบปีนี้เนี่ยนะคะในระบบการสอบ SAT เก่าเนี่ยนะคะถือว่าเป็นเด็กที่ได้เปรียบกว่า Digital SAT ในปีหน้ามากนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะสำหรับนักเรียนที่ตอนนี้เนี่ยนะคะกำลังท้อเนี่ยนะคะครูบอกได้เลยว่านักเรียนลุกขึ้นสู้เถอะค่ะเพื่อที่เดือน August เนี่ยนะคะนักเรียนยังมีโอกาสที่จะทำคะแนน หนึ่งพันสี่ร้อย ในช่วง timing ที่สำคัญขนาดนี้นะคะแน่นอนค่ะการเรียน SAT ในแต่ละวันหรือการอ่าน SAT ในแต่ละวันมันเป็นสิ่งที่มีค่าและสำคัญนักเรียนอย่าเสียหลักหรือไปอ่านในสิ่งที่ไม่ใช่นะคะนักเรียนคงจะต้องได้เจอกับ SAT ตัวจริง SAT ครูฮ้วงแล้วล่ะค่ะหากนักเรียนเนี่ยนะคะต้องการที่จะอ่าน SAT ได้คะแนนไวตรงประเด็นนะคะนักเรียนมาเจอเราได้เลยและเจอกันที่ Campus Genius Center นะคะแล้วเจอกันค่ะ